สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่จะมาพูดคุยกัน ซึ่งผมมองว่าสังคมกำลังเข้าใจอะไรบางอย่างผิดไป เรื่องที่ผมจะมาพูดกันในวันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโรคออทิสติก ซึ่งผมได้เจอมากับในชีวิตจริง ซึ่งเจอทั้งในชีวิตจริง ๆ เลย แล้วก็เจอทั้งในโซเชียลมีเดีย เรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้ได้กับคนที่เป็นออทิสติกอย่างเดียว แต่ว่าคนที่เป็นโรคอื่นๆ ก็สามารถนำไปใช้ได้ด้วย หรือคนที่อาจจะไม่ได้เป็นโรคแต่ว่าต้องการอะไรบางอย่าง เช่นต้องการความเข้าใจพิเศษ ก็สามารถนำไปใช้ได้ด้วยเหมือนกัน เราจะมารู้ถึงว่า เอ๊ะทำไมสุดท้ายแล้วเนี่ย คนถึงเรียกว่าคนแบบเนี้ย คนกลุ่มเนี้ยเป็นโรคทำไมถึงต้องนิยามแบบนั้น เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะ ก็คืออย่างนี้ครับ คือเมื่อประมาณเดือนที่แล้วผมได้มีการเขียนเรื่องหนึ่งไป เขียนในเพจของผม เป็นเรื่องที่ชื่อว่าเรื่องเพื่อนบาสเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนที่ดีมาก คือในตอนเรียนมัธยมเนี่ยเพื่อนผมมีดีๆหลายๆคน แต่ว่าเราไม่ได้บอกใครว่าเราเป็น Asperger Asperger ก็คือโรคออทิสติกแบบ High Function หรือออทิสติกแบบอ่อนๆ เราไม่ได้บอกใครว่าเราเป็น แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ผมต้องบอกเพื่อนบาสไป ก็เลยต้องบอกเขาไปซึ่งสุดท้ายเนี่ยพอบอกไปปุ๊บเนี่ยเพื่อนเขาก็แบบตอบกลับมาว่าแบบแบบคือมึงจะเป็นโรคอะไรก็เป็นเถอะแต่ว่ามึงเป็นเพื่อนกูอ่ะคือมึงจะเป็นอะไรก็เป็นไปแต่กูเป็นเพื่อนมึงแล้วมึงเป็นเพื่อนกูประมาณนี้นะทีนี้เนี่ยเราก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับว่าเรามีมิตรภาพที่ดีกันยังไงอะไรอย่างนี้ในบทความนั้นนะครับโอเคเราไม่พูดถึงเรื่องนี้กันเยอะแล้วกันเนาะเราไม่ลงรายละเอียดกันเยอะเอาเป็นว่าถ้าท่านใดยังไม่ได้อ่านแล้วสนใจเนี่ยสามารถไปตามอ่านได้ในเพจของผมนะชื่อเรื่อง เพื่อนบาสเลยเขียนว่ามึงจะเป็นโรคอะไรก็เป็นไปแต่มึงเป็นเพื่อนกูผมขึ้นหัวข้อแบบนี้ลองไปตามอ่านดูแล้วกันนะครับถ้าใครยังไม่ได้อ่านโอเคทีนี้เนี่ย หลังจากที่ผมได้ลงเรื่องนี้ไปปุ๊บก็ได้มีการแชร์กันซึ่งผมก็ได้แชร์หลายที่แล้วก็มีคนอื่นแชร์ด้วยแล้วปรากฏว่ามีที่ที่หนึ่งมี ในที่แชร์ไปเนี่ยมี1คอมเมนต์เขาคอมเมนต์มานะครับซึ่งเป็นคอมเมนต์ที่น่าสนใจมากและผมรู้สึกว่าผมขอบคุณเขามากที่เขาคอมเมนต์แบบนี้เพราะว่าทำให้เราเข้าใจว่าสังคมยังไม่เข้าใจอะไรบางอย่าง เขาได้คอมเมนต์ไว้ว่าหยุดเอาคำว่าออทิสติกมาแปะไว้หน้าผากตัวเองค่ะคุณก็เป็นเหมือนเราทุกคนบนโลกใบนี้ทำอะไรก็ทำได้ขอแค่อยู่บนความถูกต้องไม่ไปเบียดเบียนหรือกระทบสิทธิ์คนอื่นเขาก็พอ ทุกคนครับผมต้องขอบคุณพี่คนนี้มากๆที่เขาคอมเมนต์แบบนี้เพราะว่าการที่เขาคอมเมนต์แบบนี้มันเลยทำให้เราเข้าใจได้ว่าคือสังคมยังไม่เข้าใจอะไรบางอย่างและที่สำคัญคือยังไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องบอกว่าคนคนนี้เป็นโรคคือผมเข้าใจครับว่าเขาหวังดีเขาไม่อยากให้เกิดการแบ่งแยกเขาไม่อยากให้เราแบบนิยามว่าเราแตกต่างจากคนอื่นคือเขาก็แบบมองว่าแบบเราก็ทำตัวว่าแบบเป็นเหมือนคนปกติทั่วไปอยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องไปคิดว่าตัวเองเป็นโรคอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไม่อยากให้เกิดการแบ่งแยกทุกคนเป็นคนทุกคนเป็นคนเท่ากันอะไรเงี้ยคุณก็เป็นคนเราก็เป็นคนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคือไม่อยากให้ตัวแล้วก็อาจจะแบบผมคิดเองนะว่าแบบเขาอาจจะคิดไปถึงขั้นที่ว่าอย่าเอาโรคมาเป็นข้ออ้างอ่ะอยากทำอะไรก็ทำไปแค่อย่าไปกระทบคนอื่นก็พอคือเอาโรคอย่าเอาโรคมาเป็นข้อจำกัดประมาณนี้ผมว่าเขาอาจจะคิดไปถึงแบบนี้ด้วยซ้ำอ่ะโอเคทีนี้เราต้องมาเข้าทำความเข้าใจกันตรงนี้หน่อยว่า คืออย่างนี้ครับ คือว่าผมมองว่า มนุษย์เราแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันล้านคนล้านแบบแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความเป็นของตัวเองแต่ละคนก็จะมีมันก็จะมีความเป็นของตัวเองไปเลยคือแต่ละคนก็จะมีแบบของตัวเองชีวิตใครชีวิตมันล้านคนล้านแบบแต่ละคนไม่เหมือนกันซึ่งแต่ละคนก็จะนิยามว่าตัวเองเป็นแบบนู้นแบบนี้อันนี้ก็แล้วแต่ว่าตัวเองจะนิยามว่าใครเป็นใครอะไรยังไง ทีนี้เนี่ยคนที่เป็นโรคออทิสติกเนี่ยที่เขามีการ นิยามว่าคนนี้เป็นโรคเพราะว่าคนที่เป็นออทิสติกเนี่ยมันจะมีอาการบางอย่างที่เหมือนกันคนที่เป็นอเนี่ยมันจะมีอาการบางอย่างที่เป็นกลุ่มอะที่เป็นกลุ่มเนี้ยกลุ่มที่เป็นอจะมีอาการบางอย่างที่คล้ายๆกันเขาก็เลยนิยามว่าคนคนนี้เป็นโรคออทิสติกซึ่งอาการที่เขาเป็นเนี่ยอาการจากโรคที่เขาเป็นเนี่ยมันส่งผลให้เขากระทบในการใช้ชีวิตประจำวันมันทำให้เขาใช้ชีวิตประจำวันได้ลำบากยิ่งขึ้น มันส่งผลครับแล้วมันส่งผลไปถึงที่ว่าอาจจะทำให้กระทบสิทธิ์คนอื่นโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยนิยามว่าคนกลุ่มนี้เป็นโรคออทิสติกโอเคครับส่วนอาการของออทิสติกนะครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารแล้วก็หลักๆคือทักษะสังคมถ้าคนที่ไม่เข้าใจก็อาจจะแบบมองดูแล้วคนคนนี้ก็จะเป็นคนที่แบบมึนๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยทันคนอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีมารยาทไม่ค่อยมีกาลเทศะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบดูกวนตีนดูรั่วดูปากหมาอะไรเงี้ยดูแบบเก็บความลับไม่เป็นอะไรเงี้ยดูแบบเรียกว่าไงขาดความยืดหยุ่นอะอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการตัดสินใจเฉพาะหน้าด้วยอะไรอย่างงี้เนาะโอเคผมไม่ลงรายละเอียดลึกแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าลงรายละเอียดลึกเนี่ยมันจะกินเวลาเยอะเอาเป็นว่าถ้าท่านใดสนใจลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูแต่ที่ผมจะบอกนะที่ผมจะคุยในวันนี้ก็คือผมจะบอกว่าคือคนที่เป็นอเนี่ยทุกคนเนี่ยผมมองว่าทุกคนเนี่ยไม่มีใครอยากเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ไม่มีใครที่เอาโรคมาเป็นข้ออ้างครับคืออาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้มันเกิดขึ้นเพราะเราไม่ได้ตั้งใจแต่มันเป็นผลกระทบจากโรคครับ ทีนี้เนี่ยคือผมมองว่าไม่มีใครหรอกครับที่เอาโรคคือบอกว่าตัวเองเป็นออทิสติกเพราะว่าต้องการเอาโรคเนี่ยมาเป็นข้อจำกัดตัวเองคือแบบทำเป็นว่าเอ้ยจริงๆฉันก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องทักษะสังคมนะฉันก็เป็นเหมือนคนปกติทั่วไปฉันก็ทำตัวเหมือนคนปกติทั่วไปได้แต่ว่าที่ฉันไม่ทำเนี่ยเพราะว่าฉันเอาโรคมาเป็นข้ออ้างเอาโรคมาเป็นข้อจำกัดคือผมมองว่าไม่มีใครทำแบบนี้หรอกครับคนที่เป็นออทิสติกทุกคนอ่ะผมมองว่า คือถ้ามันมีก็คงแบบน้อยมากครับแต่ว่าผมว่าไม่มีหรอกครับคือมันเป็นโดยธรรมชาติมันเป็นเพราะว่ามันเกิดจากมันเป็นโรคทางพัฒนาการครับมันเป็นความบกพร่องทางพัฒนาการไม่มีใครยกแบบฉันเป็นอเพราะว่าเรียกว่าไงเดียคือฉันเป็นอจริงๆฉันปกตินะแต่ว่าฉันทำตัวเป็นอแล้วก็เอาอมาเป็นข้อจำกัดตัวเองเอาอมาเป็นข้ออ้างตัวเองอะไรเงี้ยผมมองว่าไม่มีอ่ะ คือแบบนะคือเราเข้าใจกันหน่อยนึงว่าแบบไม่มีใครคิดแบบนี้หรอกครับเราอันนี้คนปกติทั่วไปเนี่ยอาจจะเข้าใจแบบนี้นะเพราะว่าผมเจอมาหลายคนแล้วที่เป็นคนปกติทั่วไปก็แบบอาจจะพูดประมาณว่าแบบแบบ อย่าเอาโรคไปเป็นข้อจำกัดสิทำตัวให้เป็นปกติดิทำตัวให้เป็นคนปกติดิถ้ามันทำตัวเป็นคนปกติได้มันก็คงทำไปแล้วอ่ะ มันคงไม่ต้องมาแบบกินยาบ้างมาคอยฝึก บำบัดบ้างฝึกทักษะสังคมบ้างอะไรเงี้ยไม่ต้องมาคอยบอกคนอื่นว่าแบบฉันอาจจะทำผิดโดยที่ฉันไม่ได้ตั้งใจหรือฉันไม่เข้าใจนะอะไรเงี้ยมันคงไม่ต้องมาทำแบบนี้แล้วหรอกครับถ้ามันทำตัวเป็นคนปกติได้จริงๆอ่ะ ผมขอยกตัวอย่างที่ทำให้คุณเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วกันนะครับกับโรคซึมเศร้าแล้วกันแต่ว่ามันเป็นโรคคนละประเภทกันนะครับออทิสติกกับซึมเศร้าโรคคนละประเภทกันแค่ว่ายกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพมากยิ่งขึ้น ผมถามคุณนิดนึงครับว่าคนเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเขารู้ตัวไหมครับว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้าเขารู้ตัวครับยอมรับไม่ยอมรับอันนี้อีกเรื่องนึงนะแต่เขารู้ตัวว่าเป็นโรคซึมเศร้าผมขอถามต่ออีกนิดนึงครับว่าแล้วถ้าอย่างนั้นคนเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะเขาคุมตัวเองได้ไหมครับว่าไม่ให้ซึมเศร้า ในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณเป็นซึมเศร้าคุณก็ทำตัวให้เป็นคนปกติดิอะไรอย่างเงี้ยคือมันทำได้ไหมครับโดยทำโดยที่ไม่ได้รับการรักษามันทำได้ไหมครับมันก็คืออธิบายคล้ายๆกันมันผมไม่แน่ใจนะครับว่าอาจจะทำได้จริงๆก็ได้แต่ถ้าทำได้เนี่ยอาจจะเป็นแค่คนไม่กี่คนอาจจะเป็นคนที่เป็นส่วนน้อยเพราะส่วนใหญ่กว่าจะหายได้เขาก็ต้องรักษาแล้วก็ปรับสภาพแวดล้อมกันถึงจะหายได้ มันคือตัวอย่างเดียวกันครับที่คุณมาบอกว่าเอ้ยเอาออทิสติกมาเป็นข้ออ้างหรือเปล่าเอามาเป็นข้อจำกัดตัวเองหรือเปล่ามันก็เหมือนกันกับการเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะเฮ้ยเอาโรคซึมเศร้ามาเป็นข้อจำกัดตัวเองหรือเปล่าเอามาเป็นข้ออ้างหรือเปล่าแบบเอ้ยแบบจริงๆคุณก็ทำตัวเป็นคนปกติได้คุณก็แบบมีอารมณ์มีภาวะอารมณ์ที่เป็นปกติได้คุณไม่ต้องมีภาวะอารมณ์เศร้าก็ได้แต่คุณเอาโรคซึมเศร้ามาเป็นข้ออ้างทำให้เกิดภาวะอารมณ์เศร้ามันเป็นกรณีเดียวกันครับทำให้คุณแบบเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นว่าไม่มีใครเอาโรคพวกนี้มาเป็นข้ออ้างหรือว่ามาเป็นข้อจำกัดตัวเองหรอกมันเกิดขึ้นเพราะมันเกิดขึ้นจริงๆอันนี้คือผมอธิบายให้คุณทำให้คุณแบบเข้าใจได้ เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วกันนะครับโอเค และสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับผมนะครับผมมองว่าถ้ารู้ตัวว่าเป็นโรคเป็นก็คือเป็นก็ต้องยอมรับครับแล้วก็หาวิธีรักษาแล้วก็ต้องเข้าใจว่าเราอาจจะมี ความบกพร่องบางด้านแล้วก็อาจจะต้องการความพิเศษบางด้านเราอาจจะต้องการแบบนี้ และมาถึงมาคำถามที่สำคัญที่สุดครับก็คือสิ่งที่คนคนนี้เขาพูดนะครับว่าคือเราไม่ต้องบอกคนอื่นว่าเป็นโรคก็ได้ ไม่ต้องนิยามว่าตัวเองเป็นโรคหยุดเอาคำว่าอมาแปะหน้าผากได้แล้ว แต่เขาพูดคำหนึ่งมันดูย้อนแย้งกันก็คือเขาบอกว่าทำอะไรก็ได้ที่อย่าไปสร้างความเดือดร้อนหรืออย่าไปกระทบสิทธิ์คนอื่นก็พอ คือทุกคนครับ อันคำพูดของเขาเนี่ยมันเลยทำให้เราเข้าใจได้เลยว่ามันย้อนแย้งแล้วก็เขายังไม่เข้าใจ คือคนเป็นอเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยว่าอาการของออทิสติกเนี่ยก็จะหลักๆก็จะมีปัญหาเรื่องทักษะสังคมซึ่งการที่มีปัญหาเรื่องทักษะสังคมเนี่ยมันเลยทำให้เกิดปัญหามากมายเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันครับโดยเฉพาะการใช้ชีวิตกับคนอื่นๆคือคนที่เป็นอเยอะๆเนี่ยมันอาจจะมีผู้ดูแลอันนี้ก็ว่ากันไปทีนึงส่วนคนที่เป็นน้อยๆเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมเป็นแบบ high function คือเป็นน้อยๆหรือเรียกว่าเป็น Asperger เนี่ยก็คือเป็นน้อยๆเนี่ยคือคนกลุ่มนี้มันดูจะเหมือนคนปกติเลยครับแต่ว่ามันต่างกับคนปกติตรงที่ว่ามันจะขาด social skill บางด้านอย่างเช่นมันจะไม่เข้าใจมารยาทนะมันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงมันอาจจะขาดกาลเทศะนะมันอาจจะขาด common sense นะมันไม่รู้ว่าอะไรควรเป็นอะไรทั้งที่คนปกติทั่วๆไปเขารู้อะไรอย่างเงี้ยคือซึ่งสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการไปกระทบสิทธิ์คนอื่นอย่างชัดเจนครับ มันเป็นการกระทบสิทธิ์คนอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัวครับมันเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นโดยที่เราไม่รู้ตัวครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่ามีเด็กชายที่เป็นออทิสติกเนี่ยอยู่บนรถไฟฟ้า BTS แล้วนั่งกินที่ไป2ที่ครับแล้วเขาไม่แล้วมีผู้หญิงเนี่ยมาบอกให้เขาขยับที่นั่งเพราะว่าที่นั่งมันไม่พอเขาไม่ขยับให้ผู้หญิงคนนั้นก็เลยถ่ายรูปแล้วก็ไปด่าเขาไปประจานเขาสุดท้ายคนนั้นเป็นออทิสติกครับแล้วก็ข่าวก็ออกมาว่าเขาเป็นออทิสติกนะขอให้สังคมเข้าใจเขา สิ่งนี้สิ่งที่ชัดเจนที่สุดเลยครับว่าถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนั้นรู้ตั้งแต่แรกว่าเด็กคนนี้เป็นออทิสติกเนี่ยเขายังจะถ่ายรูปประจานไหมผมมองว่าเขาอาจจะไม่ทำแล้วเพราะเขารู้ว่าคนคนนี้บกพร่องด้านนี้เขาอาจจะไม่เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับมารยาททางสังคมว่าควรจะลุกให้คนอื่นนั่งหรือควรจะขยับที่ให้คนอื่นนั่งเขาอาจจะยังไม่เข้าใจตรงนี้นี่คือสิ่งสำคัญครับว่าทำไมเราถึงต้องบอกว่าคนคนนี้เป็นออทิสติกเพื่อจะทำให้คนอื่นในสังคมเข้าใจได้ครับว่าคนคนนี้มีความบกพร่องหรืออาจจะไม่เข้าใจบางด้านหรืออาจจะทำผิดที่ไปกระทบสิทธิคนอื่นหรือทำให้คนอื่นเดือดร้อนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจได้ครับ แต่ว่าผมก็เข้าใจอยู่ครับว่าในสังคมไทยเนี่ยมันก็มีข้อเสียในการบอกอยู่มันอาจจะยังแบบเพราะว่าสังคมยังไม่พร้อมอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนเลยแล้วกันว่าควรจะบอกหรือไม่บอกดีแต่สำหรับผมผมมองว่าก็ควรจะบอกไปนะอันนี้แล้วแต่ท่านนะครับว่าแต่ละคนตัดสินใจเอาเองนะครับว่าควรจะบอกหรือไม่บอกเพราะว่าสังคมไทยมันยังไม่ค่อยเข้าใจบอกไปก็อาจจะเป็นข้อเสียด้วยอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็แล้วแต่คนแล้วกันเนาะ อันนี้ผมไม่สามารถตัดสินใจให้ได้แต่ส่วนตัวของผมก็คือตัวผมตอนนี้ผมพร้อมแล้วผมเลยบอกเนาะก็เอาอย่างนี้แล้วกันก็เลยเป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกครับว่านี่แหละครับก็คือมันเป็นคำพูดที่ทำให้เขาแบบทำให้เห็นอะว่าแบบเขายังไม่เข้าใจอะคือที่เราบอกไปเนี่ยเพราะว่าการที่เราเป็นออทิสติกเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่ไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่นหรือไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นหรือไปกระทบสิทธิคนอื่นตัวที่เราไม่ได้ตั้งใจก็ได้ซึ่งที่เขาบอกว่าทำอะไรก็ได้ตัวที่ไม่กระทบสิทธิ์หรือไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นเนี่ยเขาบอกว่าทำอะไรก็ได้คือใจเราอะครับใจเราอะอาจจะแบบเราคิดว่าทำแบบนี้ทำได้ถ้าใจเราเราบอกว่าเป็นสิทธิ์ของเราทำได้ผมยกตัวอย่างแล้วกันอย่างเช่น การนั่งรถไฟฟ้า BTS อย่างเงี้ยหรือการนั่งรถเมล์อย่างเงี้ยคือถ้ามีเราเป็นผู้ชายใช่ไหมถ้าเป็นผู้หญิงมาอย่างเงี้ยมานั่งแล้วเป็นผู้หญิงแบบขอให้ลุกให้นั่งอะไรเงี้ยคือว่าเขาจะขอนั่งอย่างเงี้ยคือโดยมารยาทของสังคมไทยเนี่ยมันก็ควรจะลุกให้ผู้หญิงนั่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือมันไม่ผิดหรอกถ้าไม่ลุกอะแต่ว่าโดยมารยาทมันควรจะลุกแต่เนื่องจากว่าเราไม่เข้าใจมารยาทนะครับบางทีเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของเราอะก็เราบอกว่านี่คือสิทธิ์ของเราอะใช่ไหมเรานี่คือสิทธิ์ของเราเราก็นั่งได้สิอะไรเรามาก่อนเราก็นั่งได้ดินี่คือสิทธิ์ของเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยแหละครับก็คือแล้วผู้หญิงคนนั้นอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ก็อาจจะแบบไปด่าไปอะไรก็ได้อันนี้คือเหมือนกับเป็นการกระทบสิทธิ์คนอื่นคือเรียกว่าคือเราไม่เข้าใจมารยาทพอเราไม่เข้าใจมารยาทปุ๊บมันเลยไปกระทบสิทธิ์ของเขาหรือไปกระทบก็สร้างความเดือดร้อนให้กับเขาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยแต่ว่าการนั่งบนรถเมล์เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่มันอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่เป็นเรื่องที่ผิดครับอย่างเช่นการแซงคิวอย่างเงี้ยเด็กที่เป็นอหลายๆคนเขาก็ไม่เข้าใจครับเรื่องของการต่อแถวมารยาทอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่เข้าใจหมดเลยครับคือถ้าเป็นเยอะๆเนี่ยไม่เข้าใจว่าแบบต้องไปมาลาว่าอะไรก็ไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือการรอคอยก็รอคอยไม่เป็นอย่างเงี้ยคนที่เป็นอหลายๆคนบางทีก็แบบกูจะซื้อถึงเวลาที่กูจะซื้อก็แซงคิวก็นึกออกไหมคือไม่เข้าใจครับไม่ใช่ว่าเขาจงใจจะแซงคิวนะแค่ว่าเขาไม่เข้าใจเรื่องของการต่อคิวอะไรเงี้ยก็คือแบบมาถึงปุ๊บกูจะซื้อก็ซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือในเด็กที่แบบอาจจะต้องไปฝึกทักษะสังคมหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะสุดท้ายนะครับผมต้องขอบคุณพี่คนนี้มากๆนะครับที่คอมเมนต์แบบนี้เพราะว่ามันทำให้เรารู้ได้ว่าสังคมเนี่ยยังไม่เข้าใจอะไรบางอย่างการที่เราบอกว่าคนคนนี้เป็นออทิสติกเนี่ยเราไม่ได้บอกนะครับว่าบอกไปเพื่อที่จะให้เกิดการดูถูกเหยียดหยามหรือเกิดการแบ่งแยกอะไรอย่างนี้เราไม่ได้บอกเพื่ออย่างนั้นแต่เราบอกเพื่อทำให้สังคมในสังคมหรือคนอื่นเนี่ยรับรู้และเข้าใจได้ว่าคนคนนี้อาจจะทำอะไรผิดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ อันเข้าใจนะคืออาจจะทำอะไรผิดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอาจจะทำอะไรที่มันกระทบสิทธิ์คนอื่นหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจได้นี่คือสิ่งคือสาเหตุว่าทำไมเราถึงบอกคนอื่นว่าคนคนนี้เป็นออทิสติกอะไรอย่างนี้เนาะโอเคส่วนจะบอกหรือไม่บอกอันนี้เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนแล้วกันเพราะว่าในสังคมไทยบอกไปก็มีข้อเสียส่วนตัวผมเนี่ยผมพร้อมแล้วผมก็เลยบอกโอเคครับวันนี้ก็มีเรื่องที่มาพูดคุยกันเท่านี้แหละครับขอบคุณมากครับ